โอ้นั่นหลายแฮงเนาะช่วงนี้นะ
หน้าฤดูมันเลยเด้
หน้าฤดูมันเนาะออกแล้วออกพร้อมกันจนกินบ่ทันเนาะ
ห้าสิบพันกีบเนาะปลาตัวพี่น้อง เอาบ่เจ้าซื้อฝากเจ้านี่ ก็เกือบห้าสิบเซนหมดแล้วครับนี่ เอาไป แกงออบนี่คือแซ่บนะนี่นี่
เป็นจังใดอันมาเบิ่งสถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทน์แล้ว
ตื่นเต้นเลยก็ขนลุกเพราะว่ามันยิ่งใหญ่อลังการขนาด
สบายดีทุกคนตอนนี้PadubDin อยู่ที่ตลาดลาวทุกคนเป็นตลาดใหญ่ที่อยู่ที่ทางทิศใต้ของนครหลวงเวียงจันทน์นะตอนนี้เราอยู่ที่ห้างขายปลาน้ำของ นะPadubDin อยู่กับอ้ายแม่ของออนทัวร์เนี่ย
หน้าพญาให้ครับเป็นพวกเมนูปลาน้ำโขงแล้วก็พวกเพชรพวกไม้หลายๆคนเลยพวก พริกขาวเฮ็ด
ตลาดลาวจะเป็นตลาดที่ง่ายพอสมควรเนี่ยขายหลายสิ่งหลายอย่างมีหลายโซนเลย
เจ้าเฮ็ดกินเป็นบ่เฮ็ดนี่
บ่เป็น
เอา
<laughs> เฮ็ดเฮ็ดปวกหลายแฮงเนาะ
แม่ละครับ นี่พี่น้องเอ้ยอันนี้ไม่เฮ็ดขาวครับเฮ็ดขาว เอาไปแกงกินแซ่บพี่น้อง เฮ็ดขาวเฮ็ดปวกหลายแห้งครับ
ที่ที่งามงาม
ปลาเป็นข้างงามกว่าเฮ็ดครับพี่น้อง
<laughs>
เฮ็ดปวกที่ตลาดลาว เวียงจันทน์ครับ ห้าสิบพันกีบเนาะปลาตัวพี่น้อง เอาบ่เจ้าซื้อฝากเจ้านี่
เอาจานนึงสินะ
เอาจานหนึ่งไหมคะ
เอาตัวนี้เนาะงามงามนี่
เอานี่ละเอาจานหนึ่งไปน้องเอ้ยห้าสิบพันกีบ ประมาณร้อยสามสิบบาทวะ
ห้าสิบพันกีบบ่ฮอดร้อยประมาณร้อยหนึ่ง
ประมาณร้อยบาทเงินไทยเนาะ
เลยประมาณร้อยหนึ่งตอนนี้ PadubDin ก็อยู่กับแม่ของออนทัวร์นะทุกคนพาแม่ของออนทัวร์มาเลาะตลาดลาว
โอเค วางไว้วางไว้ มาช้อปปิ้งหาของป่าของแซ่บพี่น้องเอ้ยได้เฮ็ดปวกไปแกงกินครับ ห้าสิบพันกีบกับประมาณร้อยบาทต้นๆครับ ร้านแม่ค้าพี่น้องเอ้ยขายเฮ็ดล้วนๆเลยครับเฮ็ดเฟืองเฮ็ดขาวเฮ็ดปวกครับพี่น้องตอนนี้ครับหลายแห้งครับที่ตลาดลาวอยู่บ่ไกลจากอยู่ด้านข้างของบขสสายใต้ครับพี่น้อง ห้าสิบพันกีบได้แล้วครับหนึ่งเมนู
โอ้นั่นหลายแฮงเนาะช่วงนี้นะ
หน้าฤดูมันเลยเด้
หน้าฤดูมันเนาะออกแล้วออกพร้อมกันจนกินบ่ทันเนาะ
อาจจะผู้ผู้ใดมากนี่นะซื้อไปละเฮาลวกใส่ช่องฟิตไว้กินได้เบิดปี
อ๋อบ่
กินได้เบิดปี
ลวกใส่ซองฟิตไว้
โลเฮ็ดบ่ ที่เลือกโพดโพเฮ็ดปวกครับ
โลหนึ่งแสนห้า
โลแสนห้าเนาะ
แล้วเท่าไหร่ก็ได้
เฮ็ดปวกเอาพี่น้องครับเดี๋ยวเราย่างชมบรรยากาศตลาดกันต่อ
โลเท่าใดก็ได้
อันนี้สอบเยอะ
ครับพี่น้องเพชรแล้วก็พวก เอ่อมาเพชรเครื่องแกงนะครับ
เลย เดี๋ยวจะย่างไปพร้อมๆกับอ้ายแม่ของออนทัวร์นะทุกคนหลายคนจะรู้จักอ้ายแม่ของออนทัวร์ที่เป็นช่องชื่อดังจากประเทศไทยนะช่อง
ไปสออนบ้าวครับ ของกินมันหลายครับ
YouTube นะเพิ่นก็มาเลาะถ่ายวิดีโอเช่นเดียวกันเนาะมาเลาะตลาดPadubDinก็พาเพิ่นมา ก็จะถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้เบิ่งกันไปนำอันนี้เป็นกกใช่ปะ
แม่ค้าครับ อันนี้นี่เอาไปให้ยังกินครับ
แก้ว
เห็ดเจียวเนาะรสชาติมันมันขมหรือว่าฝาดนะหรือว่าเผ็ด
เฮ็ด
อันนี้เขาเรียกว่าอย่างก็ไม่ค้าอันนี้
คือกับข่า
โอ้พี่น้องเอ้ยอาหารธรรมชาติที่สปปลาวครับบ้านผมนี่หากินยากแล้วก็บ่มีให้เห็นนะครับตัวนี้นะถือว่าเป็นอาหารแปลก
เลย
สำหรับผมในตัวนี้นะ
เลย โซนนี้ก็ขายเป็นซี้นเนาะทุกคนทุกตลาดก็จะมีขายซี้นซี้นหมูซี้นงัวซี้นควายอย่างประมาณนี้ บรรยากาศอยู่ที่ตลาดลาวนะทุกคนตอนเช้า ประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งได้ตอนนี้ เมื่อก่อนท่าน PadubDin มาตลาดแห่งนี้บ่ค่อยคึกคื้นปานใดแล้วก็เครื่องขายก็บ่ค่อยหลายปานใดแล้วแต่ตอนนี้ท่านเครื่องขายหลายหลายได้เป็นของป่าของดงของธรรมชาติอิหยังก็หลายหลายนะเพราะเป็นตลาดที่ก็เปิดมาบ่ดนนี่เนาะช่วงที่เขาเจ้าเปิดใหม่ๆ PadubDin มาก็ของขายยังบ่หลายคือคือว่านะแต่ว่าตอนนี้ท่านของขายหลายแฮง นี่บรรยากาศโซนด้านหลัง
เจออีกแล้วครับหน่อไม้ต้มครับ หัวหน้า
โดย
สิบบาทวะนี่ฮะ
โดย <laughs> สิบพันกีบบ่แม่นสิบบาท
สิบพันกีบเนาะพี่น้อง
หนึ่งหมื่นกีบ
หน่อไม้ต้มสดๆเลยครับข้างขนาด แล้วก็มีพวกเมนูปลาส้มครับร้านนี้ครับ
ปลาส้มนะเนี่ย นี่ก็เนาะ อ๋อเพิ่น เป็นของป่าเป็นอิหยังเขาจะย้ายไปขายอยู่ในแล้วนะ
เนี่ยละของง่ายแล้ว
เออ โอ้ข้าวซอยเมืองสิงห์เหรอ
ข้าวซอยเมืองสิงห์หลวงน้ำทายเนาะ
โดย แม่นล่ะ
โอ
โอ้
้
เฮ็ดข้าว
เมนูข้าวซอยเมืองสิงห์
บ่มีแบบไว้ให้นั่งกินเนาะมีแต่ขายแต่เส้นมันมา
มาจากหลวงน้ำทายเนาะ
เออเออเราผลิตแต่เส้นสนองตลาดเลย
อ๋อ
อ๋อ มาไกลเนาะ มาจาก
บ่ เราเฮ็ดเอง
อ๋อ
อยู่เวียงนี่แหละเจ้า
แต่ก่อนท่าน PadubDin มาทางหลังนี่เขาเจ้าจะขายเป็นของป่าของอิหยังจั่งซี้นะแต่ว่าตอนนี้ท่านเขาเจ้าเปลี่ยนละทางหลัง
ครับ เขายกย้ายไปอยู่ข้างในเนาะ
เลย
เพราะว่าข้างหน้าข้างหลังนี่มันใกล้กับรถนะ
เลยเขาเจ้าก็เลยขายของที่มันหนักๆอิหยังซี้
แม่นแม่น
หน้านี้ก็จะเป็นน้ำมักแตง
ครับพวกผลไม้หลายเนาะพวกแตง
เลย
แตงให้มานี่
มักแตงไห้โลเท่าไหร่โลห้าพันกีบ <laughs> ลองหน่วยนี่ยัง
แม่ค้าเพิ่นได้ไปใส่แล้วแม่ค้าเอ้ยมาขายมักแตงนี่นะ
<laughs> เท่าไหร่
สิบพัน สองโล
หลัง
กลิ่นโคตรหอมเลยครับนี่
เออหอมหอม
แค่เป็นของหวานคือแซ่บเนาะของหวานนะนี่
<laughs> เลย แอนใครมากินกับข้าวได้
กินข้าวเหนียวเนาะมันหอมเนาะ
เลย <laughs> กินกับข้าวเหนียวห่อนๆเนี่ยนะเออ
จนวิ่งครับพี่น้องมันหลายซอยครับเนี่ยขนาดตลาดนะ
<laughs>
โอ้ปลาพี่น้อง อร่อยแซ่บๆเนาะ อร่อยแซ่บๆครับพี่น้องนี่ครับ
ปลากดน้ำของหวะ
ต้มใส่หน่อไม้ส้มนี่ที่แซ่บเลยนี่ปลาคดนะนี่ ปลาย้อนปลากระทิงครับปลากระทิง ปลากระทิงหรือปลาลาดครับตัวใหญ่ขนาด
ปลากดทุกคน
ต้นขายปลาครับ
ปลาลาด ไอ้พวกเรากินว่าปลาลาด
กินแล้วแกงอ่อมแซ่บ
อ๋อปะ ปลายอน
แกงอ่อมหรือว่าต้มยำกับแซ่บปลานะนี่ข้าขนาดสดน้ำนะต้มใส่ใบมะขามอ่อนแซ่บ
เลย
เอาตัวสองโลสาม
ปลาคดครับ ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องครับ
เลย ปลากดนี่ปิ้งปลาแซ่บ
มันเนาะ ปลากระทิงใหญ่ครับปลากระทิงใหญ่
โอ้ปลากระทิงไง
ครับ
อันใดคือปลากระทิงไง
นี่แหละครับนี่ปลากระทิงใหญ่พี่น้องเอ้ยตัวซ้ำแขนเลยครับ
อ๋อบ่แม่นปลาลาดว่ะ
เอาด้วยกันเลย คนบางพื้นที่จะเรียกว่าปลากระทิงคนลาวจะเรียกว่าปลาลาด
อ๋อ อ๋อ
นี่ครับ ปลาลาดใหญ่ครับพี่น้อง
ปลาลาดไง
อันนี้ปลาน้ำโขงมาไอ้
แม่นแหละมันต้องของกับปักสันจ้ะ
ปลาน้ำของ
ปลาที่เบ็ดนี่เนาะ
แม่นแม่น
ที่เรียกว่าปลาพี่น้องเอ้ย
ยังมียังมีสายเบ็ดคาอยู่เลย
แม่นละแม่นแม่นละ
ปลาธรรมชาติจ้ะ
อู้พี่น้องครับปลากระทิงครับ ตัวซ้ำแขนซอกหมดเลยครับพี่น้องนี่ยาวขนาดครับพี่น้องเอ้ยประมาณเกือบห้าสิบเซนหมดแล้วครับนี่เอาไป แกงอ่อมเนี่ยคือแซ่บนะนี่นี่พี่น้องครับเด็ดเลยครับเป็นปลาน้ำโขงเป็นพ่อค้าเพิ่งว่านี่มาจากน้ำโขงที่แถวๆเมืองปากซันแขวงบริคำไซครับเอามาขายที่ตลาดลาวบกสสายใต้เวียงจันทน์พี่น้องเอ้ยนี่ตัวใหญ่แห้งครับ
เครื่องแกงเห็ดนะทุกคน แล้วก็หน่อไม้ แล้วขายหลายเลย เนี่ยของปลาของดงอหย่างเสียดายเป็นตาแซ่บขนาดเลย อันนี้ปูนานะทุกคน ปูนา มีกบมีอย่าง อันนี้เป็นกบนาหรือกบเลี้ยงเนี่ย
มา
กบนาว่ะ ช่วงนี้ฝนตกนะทุกคนก็จะมีแนวแบบธรรมชาติธรรมชาติ
แม่น มันฝนตกอยู่
เลย
ฝนตกมันได้
อันนี้เขาเอิ้นว่าเฮ็ดอหย่างกะ
ว่าวันนี้ว่าเฮ็ดนวด
เฮ็ดนวดอ๋อ
เฮ็ดนวดนั่นเฮ็ดละโงก
เลยเฮ็ดนางโงก อืม เอ้ยขอบใจเด้อเมื่อกี้นี้เนาะPadubDin พาอ้ายแม่ของออนทัวร์ไปเลาะตลาดลาวตอนนี้พาแม่ของออนทัวร์มาถ่ายรูปอยู่ที่สถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทน์นะพาเพิ่นมาเบิ่งบรรยากาศเนื่องจากว่าเพิ่นก็ยังบ่เคยมาเทื่อนะเดี๋ยวพามาเบิ่งความยิ่งใหญ่ของสถานีแห่งนี้ อ้ายแม่ของออนทัวร์
สบายดีสวัสดีครับ
เป็นจังใดอันมาเบิ่งสถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทน์แล้ว
ตื่นเต้นเลยกะขนลุกเพราะว่ามันยิ่งใหญ่อลังการขนาดครับนี่ครับพี่น้อง
เลย
เดี๋ยวกะจะให้ PadubDin แหละครับพี่น้องพาไปชมบรรยากาศบ่อนขายตั๋วขายปี้ครับถ้า มีไอ้บ่อนนั่งว่างครับเดี๋ยวเราไปทัวร์ที่วังเวียงครับ
เลย
มื้อนี้ครับ
เลยไป นี่บรรยากาศอยู่แถวๆด้านหน้าอ่าบ่อนขายปี้หรือสถานีรถไฟลาวจีนนครหลวงเวียงจันทน์นี่เขาเจ้าก็มีขายข้าวขายน้ำนะทุกคนขายแนวอยู่แนวกิน มาเบิ่งเขาเจ้าขายปี้กัน คนก็ยังต่อคิวกันซื้อปี้เป็นจำนวนหลวงหลายเช่นเดียวกันเนาะ นี่ตารางตารางนี่มันเขาบอกว่าได้นะทุกคนเพิ่นจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตลอดก็คือเขาจะมาเดินทางเขาจะเดินทางช่วงใดก็คือเบิ่งช่วงนั้นเอาเนาะ นี่คือบรรยากาศอันซื้อปี้ในมื้อนี้นะทุกคนคนก็ยังหลายปกติอยู่เลย คนเต็มอีหลี <laughs> คนหลายเนาะ แต่ก็ด้านหน้านี่ก็จะอ่าเงียบๆเดี๋ยวเนื่องจากว่ารถไฟหาก็ออกไปเนาะก็สำหรับวิดีโอนี้เนาะเดี๋ยวPadubDinจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะอาจจะลืมไปติดตามคลิปวิดีโอจากช่องแม่โขงออนทัวร์เนาะซึ่งเป็นช่องชื่อดังหลายคนอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วเพิ่นก็มาเที่ยวลาวตอนนี้มีแผนไปเที่ยวไสเด้เที่ยวลาวเนี่ย
ครับผม ครับ ผมนะมีแผนที่จะเดินทางมาเที่ยวมาทัวร์ในช่วงนี้ครับนี่ก็คือต้นทางจากนครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็เลาะไปทางปากซันปากกระดิ่งท่าโทมไปโซนนะ
เลย
ไปปากซันไปท่าโทมแล้วก็ไปไปทางที่แขวงไซสมบูรณ์ครับสิไปเบิ่งความสวยงามทางธรรมชาติครับพี่น้องภูหัวโล้น
เลย
ภูหัวโล้นก็จะเป็นบรรยากาศประมาณอ่า screen saver Windows เก้าสิบแปดพี่น้องเอ๋ยเพราะว่า
เลยเลย
ภูเขานี่สวยงามแห้งแล้วก็เขียวแล้วก็ unseen แล้วก็ถือว่าเป็นเมืองที่ไปยากอีกเมืองหนึ่งของสปปลาวพี่น้องเอ๋ยติดตามรับชมด้วยครับ
เลย เมืองหนึ่ง แม่น เลยอย่าลืมไปติดตามจากการเดินทางเที่ยวในประเทศลาวของ
ครับ แม่นแล้วครับ
อ่าอ้ายแม่โขงออนทัวร์เนาะสำหรับวิดีโอนี้เราลาไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ
ครับ ครับผมครับ
ไว้พบกันวิดีโอต่อไปสบายดี
ครับ